ชมกันชัดๆช็อตอีซานาเบรียถุยน้ำลายใส่เมสซี่ แต่เจ้าตัวบอกแค่มุมกล้อง ดราม่าล่าสุดในวงการลูกหนัง ครั้งนี้ส่งตรงมาจากทวีปอเมริกาใต้ ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือก ที่ทีมอาร์เจนตินาเปิดบ้านเฉือนทีมชาติปารากวัย หนึ่งต่อศูนย์ โดยเกมนี้ลิโอเนลเมสซี่ดาวเตะจอมเก่าของทัพฟ้าขาว ถูกเปลี่ยนลงสนามในนาทีที่ ห้าสิบสาม ก่อนที่หลังจากนั้นจะมีจังหวะว่าเขาเข้าไปพูดอะไรบางอย่างกับอันโตนิโอ ซานาเบรีย หัวหอกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีของปารากวัย ก่อนสุดท้ายฝ่ายหลัง เหมือนถุยน้ำลายใส่ ขณะที่ฝ่ายแรกเดินหันหลังหนีไป ล่าสุดซานาเบรียออกมากล่าวถึงเรื่องนี้ว่า ผมเห็นคลิปแล้ว ผมเห็นคลิปแล้ว มันดูเหมือนว่าผมถุยน้ำลายใส่เมสซี่ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลย ผมไม่ได้ทำอะไรเมสซี่ทั้งนั้น มันแค่มุมกล้องที่ทำให้เข้าใจผิด เราอยู่ห่างจากกันมาก ผมขอปฏิเสธข้อกล่าวหานี้อย่างสิ้นเชิง กองหน้าสังกัดโตริโนชี้แจง ด้านเมสซี่วัย สามสิบหก ปีที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เช่นกันว่า ความจริงคือผมไม่เห็นเหตุการณ์นี้ แต่หลังจบเกมมีเพื่อนร่วมทีมบอกผมว่าซานาเบรียถุยน้ำลายใส่คุณนะ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าซานาเบรียคือใคร ผมไม่ต้องการทำให้เป็นเรื่องใหญ่ เพราะเขาอาจจะออกมาตอบโต้ และทำให้สถานการณ์แย่กว่าเดิม ดังนั้นมันจะดีกว่าหากผมจบปัญหาตรงนี้ สำหรับสถานการณ์คัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ทวีปอเมริกาใต้ ทีมชาติอาร์เจนตินา มี เก้า คะแนนเต็ม จากการคว้าชัย สาม นัดรวด นับเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนน ส่วนทีมชาติปารากวัยมี หนึ่ง คะแนน และยังไม่ชนะใคร ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ